สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารยา รัสมี ม.6/9 เลขที่ 43 วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับมหาสฟิงซ์นะคะ สฟิงซ์คือชื่อสัตว์ประหลาดในตำนานไอคุปวิทยา และมีในตำนานชนชาติอื่นด้วย มีลักษณะต่างกันไป แต่จะมีตัวเป็นสิงโตเหมือนกัน สฟิงซ์ในตำนานกรีกมีใบหน้าและช่วงอกเป็นหญิงสาว มีปีกแบบนกอินทรีและสามารถพูดภาษามนุษย์ได้ สฟิงซ์จะคอยถามคำถามกับมนุษย์ที่หลงมาพบมันเข้า หากตอบคำถามไม่ได้ มนุษย์ผู้เคราะห์ร้ายนั้นจะถูกสังหาร ส่วนสฟิงซ์ของอียิปต์โบราณนะคะ ไม่มีปีก มีหน้าเป็นมนุษย์ผู้ชาย และยังมีแบบที่หัวเป็นแกะ และหัวเป็นนกเหยี่ยวอีกด้วย ชาวอียิปต์โบราณแกะสลักหินเป็นรูปสฟิงซ์ไว้เป็นจำนวนมาก แต่ที่มีชื่อเสียงที่สุดคือมหาสฟิงซ์แห่งกีซ่านั่นเอง โดยนักโบราณคดีเชื่อว่ามหาสฟิงซ์แห่งกีซ่าเป็นอนุสาวรีย์ของฟาโรห์คาเฟรหรือคีเฟรน ฟาโรห์ในราชวงศ์ที่ 4 ผู้สร้างพีระมิดคาเฟร เมื่อประมาณ 2,600 ปีก่อนคริสตกาล โดยเชื่อว่าใบหน้าของมหาสฟิงซ์จำลองมาจากใบหน้าของฟาโรห์คีเฟรน และสามารถสังเกตว่าส่วนหัวของมหาสฟิงซ์มีสัญลักษณ์ของฟาโรห์อียิปต์แสดงเอาไว้อย่างชัดเจน คือมีเคราที่คาง มีงูจงอางแผ่แม่เบี้ยที่หน้าผาก และยังมีเครื่องประดับรัดเกล้าแบบฟาโรห์ประกอบเข้ากับผ้าคลุมศีรษะและคออีกด้วย จึงถือกันว่ามหาสฟิงซ์นี้เป็นอนุสาวรีย์แกะสลักเก่าแก่ที่สุดที่รู้จักกัน อียิปต์โบราณถือกันว่าสฟิงซ์เป็นร่างจำแลงภาคหนึ่งของเทพเจ้า การที่ฟาโรห์คาเฟรให้แกะสลักใบหน้าสฟิงซ์เป็นใบหน้าของพระองค์ จึงเป็นการแสดงว่าพระองค์เปรียบดั่งเทพเจ้านั่นเองค่ะ ประมาณ 1,000 ปีต่อมา หลังจากยุคสมัยของฟาโรห์คาเฟรที่มหาสฟิงซ์ถูกสร้างขึ้น มหาสฟิงซ์ถูกพายุทรายพัดทับถมจนเหลือให้เห็นเพียงส่วนหัว เล่ากันว่ามีเทพเจ้ามาเข้าฝันเจ้าชายทุตโมส บอกให้พระองค์นำทรายที่ทับถมมหาสฟิงซ์ออก หากทำตามจะส่งผลให้พระองค์ได้เป็นฟาโรห์ที่ยิ่งใหญ่ มหาสฟิงซ์จึงได้รับการดูแลรักษาเป็นครั้งแรก เจ้าชายทุตโมสนี้ ต่อมาได้ขึ้นครองอียิปต์เป็นฟาโรห์ทุตโมซิสที่ 4 แห่งราชวงศ์ที่ 18 นับเป็นฟาโรห์ที่ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่ง หลังยุคสมัยของฟาโรห์ทุตโมซิสที่ 4 ในเวลาต่อมา มหาสฟิงซ์ก็ถูกทรายทับถมอีกและได้รับการดูแลรักษาขึ้นมาใหม่ จนเห็นเต็มตัวในปัจจุบัน ปัจจุบันใบหน้ามหาสฟิงซ์ถูกทำลายจนแทบสังเกตรายละเอียดไม่ออก ล่ำลือกันว่าเกิดจากทหารของนโปเลียนที่มาอียิปต์ช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 ใช้ใบหน้าของมหาสฟิงซ์เป็นเป้าซ้อมยิงปืน ทำให้รูปงูแผ่แม่เบี้ยที่หน้าผากชำรุดเสียหาย จมูกแหว่ง และเคราหลุด อย่างไรก็ตามหลักฐานภาพวาดเก่าแก่เมื่อ 400 ปีก่อนพบว่าจมูกของมหาสฟิงซ์ชำรุดตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว และมีบันทึกของอาหรับว่าใบหน้าสฟิงซ์ถูกทำลายในคริสตศตวรรษที่ 14 ซึ่งเป็นเวลาก่อนหน้ายุคสมัยของนโปเลียนหลายร้อยปี นอกจากนี้ยังร่ำลือกันว่าชิ้นส่วนของจมูกและเครามหาสฟิงซ์ถูกนำไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์อังกฤษ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ และทางการอียิปต์ได้พยายามดำเนินการทวงถามเพื่อนำกลับคืนประเทศอียิปต์ แต่ยังไม่ได้ผล เรื่องชิ้นส่วนจมูกและเคราของมหาสฟิงซ์นั้นความจริงปรากฏว่า ปัจจุบันพิพิธภัณฑ์อังกฤษได้เก็บรักษาส่วนหนึ่งของเครามหาสฟิงซ์ที่มีความยาวประมาณ 78 เซนติเมตรเอาไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ